ฮะอะไรนะคะ ร้านกาแฟนานานะคะ อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆนะ ต้นไม้บรรยากาศแบบสดชื่นนะ เดี๋ยวจะโพสถ่ายรูปเก๋ๆซะหน่อย แบบว่า นี่ เออ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะปิ๊กก็อยู่ที่ร้านกาแฟนานานะคะ อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยนะคะ อยู่ที่ซอยอารีสี่นะคะ ใครที่ชอบทานกาแฟแบบปิ๊กหรือว่าเป็นคอกาแฟแบบปิ๊กเลยเนี่ยต้องมานะ ที่นี่กาแฟเขามีหลากหลายมากนะคะ เดินทางมาสะดวกมากๆ ใครที่ขับรถมาเองแบบปิ๊กเนี่ยบอกเลยว่าลานจอดรถของเขาเนี่ยกว้างมาก มีให้จอดหลายคันเลยนะคะ ส่วนใครที่เดินทางมา บี ที เอส นะคะที่รักขาสามารถลง บี ที เอส นะคะ สถานีอารีได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะคะ บอกเลยว่าสาขานี้นะเป็นสาขาที่น่านั่งมากอีกหนึ่งสาขาเลยนะคะ นานาเขามีหลายสาขามาก แต่สาขานี้นะคะ มีบรรยากาศทางด้านในแอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ สไตล์มินิมอลนะคะ แบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะคะ ส่วนด้านนอกจะเป็นแบบว่าต้นไม้บรรยากาศแบบสดชื่นนะคะไปไปกันเลย ลืมค่ะทุกคนใส่แมส นี่ได้มาแล้วค่ะ กาแฟนะคะปิ๊กจะทานกาแฟดำนะแบบอร่อยมากเข้มมากนะคะ ตัวนี้แอบทานไปแล้วประมาณหนึ่งนะคะ รสชาติเขาโอเค ก่อนหน้านี้ปิ๊กลองทานลาเต้ไปแล้ว ซึ่งลาเต้มันจะนุ่มๆอร่อยมากนะคะ ใครที่ชอบอารมณ์ลาเต้หรือว่าคาปูชิโน่นะคะ ได้หมดเลยนะคะ มีหลากหลายมากนะคะ แต่ส่วนตัวปิ๊กเนี่ยเป็นคนชอบกาแฟแบบเข้มๆเลยนะ แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ บรรยากาศมันชิลมากทุกคนค่ะ ส่วนด้านบนเนี่ยเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะ ด้านบนเนี่ยจะมีโต๊ะให้นั่งแบบทำงานชิลๆได้เลยนะคะ แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะไปเดี๋ยวพาไปดูกัน อืม ดูบรรยากาศรอบสวนด้านนอกนะคะ โอเคเลยนะ บรรยากาศคือแบบร่มรื่นมากนะคะ มีต้นไม้เยอะมากนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบมาถ่ายรูปมามาคาเฟ่ถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยอะ่ะนี่มานั่งตรงนี้ดีกว่าชิลๆชิลอุ๊ยอะไรหล่นตกใจนึกว่าขี้นก เดี๋ยวจะโพสถ่ายรูปเก๋ๆซะหน่อยนะคะ กินกาแฟนะ ตรงนี้มีคนขออนุญาตถอดแมสนะคะ เพราะว่าจะได้ดื่มกาแฟ บรรยากาศโอเคเลยอะทุกคนค่ะ แล้วก็เดินทางสะดวกมากนะคะ สามารถแบบมาจอดรถได้ที่ร้านเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าเดินทางมาทาง บี ที เอส เนี่ยก็ลงที่สถานีอารีได้เลย แล้วก็เดินเข้ามาอีกนิดนึงอยู่ซอยสี่นะคะ โอเคเลยนะปิ๊กว่านะ เดี๋ยวจะพาเที่ยวชมด้านบนแล้วก็บรรยากาศด้านในอีกด้วยนะคะ ถ่ายรูปกันค่ะทุกคนด้วยความที่สถานที่เขาน่าถ่ายรูปมากนะคะมา ฮะอะไรนะคะ <laughs> เรียกปุ๊กปิ๊กเหรอคะอ่าได้มาทุกคนค่ะนี่แบบว่า นี่ เออ <laughs> พาทุกคนเดี๋ยวพาขึ้นไปชั้นสองกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนคะกับบรรยากาศคาเฟ่นานาที่ย่านอารีนะคะคาเฟ่นานาเนี่ยมีหลายสาขามากนะคะส่วนใครที่สะดวกมาอารีก็ตามมากันได้เลยสำหรับวันนี้ปิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครอยากให้ปิ๊กทำคลิปอะไรเนี่ยพิมพ์เข้ามาบอกกันได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปพาไปกินของอร่อยๆไปคาเฟ่ย่านไหนนะคะบอกกันมาได้เลยหรือว่าอยากจะดูเบื้องหลังไลฟ์สไตล์ของปิ๊กนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะฝากกด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งนะคะแล้วก็ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ปิ๊กด้วยนะคะไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฮะอะไรนะคะ <laughs> เรียกปุ๊กปิ๊กเหรอคะอ่า แล้วก็ยกมือไป อะไรอย่างนี้หรือว่าจะอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ปิ๊กก็ไม่ได้เป๊ะสุดหรอกก้าวขายาวหน่อยดูขาเรียวนะคะ